isuzu dmax กับโฟร์4ประตู hi-lander X Series ค่ะตัว Z คดี22 22 เครื่อง1,900สีดำดุดันไปเลยออโต้มีค่าบริการต่อพรบภาษีอยู่ที่ 3,508.05 บาทด้วย ค่าขนย้ายเช็คต้นค่าใช้จ่ายอื่นมีนะคะ 498,000บาท
มาเลยค่ะ
X Series 4 ประตู
เรียนเชิญ
hi-lander หรือยกสูง
เกรดโครงสร้าง 5 ดาวไปเลย
มีไหมคะ
เกรดระบบเครื่องยนต์ก็ 5 ดาวไปด้วย
สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะออนไลน์เปิดราคามาแล้วที่ออนไลน์ซื้อต่อบิดต่อกันได้498ราคาออนไลน์ไปต่อกันได้500,000 บาทราคาเป็นค่ะ500,000 บาทราคาออนไลน์500,000 บาทราคาออนไลน์ไปต่อบิดได้ค่ะ
5 5 5 5
500,000 บาท2บาทราคาเป็นละ ขอบคุณนะคะ เดี๋ยวตั้งให้550,000ขอบพระคุณลูกค้าในลานประมูล
เดี๋ยวตั้งราคาสักครู่นะคะ
ขอบพระคุณลูกค้าในลานเสนอราคาให้นะ ออนไลน์ประสงค์สู้ต่อกดได้หรือเสนอราคาโยนราคาได้เช่นเดียวกัน
เปลี่ยน
4,000 6,000 8,000ราคาเป็นค่ะ5860แล้วนะ560ราคาตอนนี้2,000ราคาเป็นค่ะ562ราคาไปลานนะคะ562ราคาในลาน4,000ออนไลน์ราคาเป็นค่ะสู้ต่อมีต่อได้เลย564ราคาเป็นแล้ว6,000 8,000ราคาเป็นค่ะ568ราคาไปลาน568ราคาไปต่อไปต่อกดได้ค่ะ568ราคาตอนนี้ยังซื้อได้70ออนไลน์570ราคาเป็นแล้ว72ค่ะ572
เปลี่ยน
572ราคาไปต่อกดได้กดเลย572ราคาตอนนี้572,000รับ1 572,000รับ 2 สู้ต่อมีต่อกันได้572
นับหนึ่ง นับสอง
74 574ราคาเป็นค่ะ574,000รับ 1 574,000 6,000ราคาเป็นแล้วไปต่อกดได้576ราคาเป็น576,000รับ 1 576,000รับ 2 สู้ต่อมีต่อกันได้576,000ออนไลน์301
หนึ่ง หนึ่ง นับสอง
30ราคานี้ออนไลน์นับ 8,000 58ไหมคะ580,000ไหมคะถ้าได้เรียนเชิญกดเรียนเชิญยกนะ578,000 บาทนับ 1 578,000 บาทนับ 2 สู้ต่อมีต่อกันได้ได้มากกว่าชนะ578,000
นับหนึ่ง นับสอง
บาทออนไลน์30087ออนไลน์นับ3ไหนกัน
ตกลงขายค่ะ 578,000 บาทออนไลน์ป้ายหมายเลข30087 30087 ชนะการประมูลได้ราคาที่ 578,000 บาทขอบคุณลูกค้าออนไลน์นะคะ